จริงๆมันคือชีวิตทั้งหมดของเราตอนนี้ฮะผมก็พูดเล่นๆน่ะว่าแบบถ้าไม่ทำไอ้เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรทำแล้ว คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าแบบการทำร้านอาหารมันต้องเริ่ม step ยังไงอะไรเงี้ยแต่เราเริ่มมาโดยโดยคนไม่รู้ฮะ
มั่นใจมากว่ายังไงก็รอด เราเชื่อมั่นกับร้านเราอะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นของเราทั้งสองคนเลยอะเราทำทุกอย่างเลยแม้แต่ตอนเปิดร้านทาสีโต๊ะเก้าอี้ทาสีร้าน เราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราตั้งใจขนาดนี้แล้วอะทำไมมันจะไม่ดีวะ
ว้าว โอ้ย
ผมอยากให้มันเป็นอาชีพจริงๆของผมอะไรเงี้ยที่มันยืนได้เลี้ยงเราเลี้ยงครอบครัวแล้วก็แมวอีกห้าตัว
วันนี้ซอสเราไปกับมูมีต้องตะแกนก่อนขึ้นรถ นะครับ นี่รีวิวให้เหมือนเขาจ่ายตังค์ไงนะเปล่านี่ก็จ่ายเองหักเองหมดไปขึ้นรถ ลุยวันนี้ เรากำลังจะไป ร้านที่อยู่ในละแวกใกล้ๆกับออฟฟิศของเราเรากำลังจะนั่ง Move Me จากอารีไปที่ซอยปฏิพัฒน์ซอยหกต้องบอกว่าวันนี้ห้ามพลาดนะใครที่เป็นสายเนื้อ เรื่องราวกินได้วันนี้ เนื้อรมควัน เยิ้มๆหอมๆเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง ถึงแล้วถึงแล้วปฏิพัฒน์ซอยหก นี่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  นี่เนื้อรมควัน brisket ซี่โครงหมูมีครบทุกอย่าง ไม่รู้ร้านเปิดยังเข้าไปดูก่อนดีกว่าไป
เอ็มพลพลงามจิตครับ Pit Master ของ TUMU Smoke Haus ครับผม
อันค่ะปรึกษาหัวระลึกค่ะ เป็นทุกอย่างหน้าร้านหมดเลย แคชเชียร์แม่บ้านเด็กเสิร์ฟ
ทั้งร้านคือทำกันสองคน
ใช่ค่ะ
จริงๆเรานิยามมันเป็นร้านอาหารที่มันเป็นตัวเรามากๆเกิดจากการที่เราสองคนเนี่ยชอบอาหารชอบงานดีไซน์ชอบศิลปะชอบดนตรีเราเลยเอาทุกอย่างนะฮะมารวมกัน
เราก็อยากทำให้มันมันสนุกอย่างที่ตัวเราเป็นนะคะ ร้านเนื้อบางทีเราจะมีภาพจำในแบบอื่นๆใช่ไหมคะ แต่เราก็อยากแบบสร้างภาพจำร้านเนื้อในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สโมกอ่ะมันคือการใช้เวลาทำเนาะมันแบบเคร่งเครียด แต่เรารู้สึกว่าแบบให้คนมากินมันมีความสนุกดีกว่า
อืมทำจอยเดอะแก๊ง
ใช
ครั่บ
โหหนามันก็น้ำมันเนี่ย
นะฮะ
แล้วปกติเราทำแบบนี้อาทิตย์ละกี่ครั้ง
จะเป็นอาทิตย์ละครั้งนะครับ
สมมติว่าเผื่อเผื่อบางคนมาแล้วเฮ้ยอยากเห็นภาพแบบนี้มาหั่นสดๆเงี้ยอาจจะไม่ได้มีให้เห็นใช่ไหม
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเขาต้องทำเตรียมเอาไว้นะทุกคนมันจะมาแบบว่าทำสดๆไม่ได้
ใช่ครับ ใช่
ต้องใช้เวลา
ใช้เวลาใช่ครับ
ไว้อนาคตเขาแบบไปอยู่ในทุ่งโล่งๆทำทุกวันนะเนี่ยค่อยว่ากันอีกที
ครับผม ครับถ้าร้านใหญ่ขึ้นอาจจะแบบ ทำได้ตลอดเวลา
จุดเริ่มต้นของร้านเป็นมายังไง
ต้องย้อนกลับไปประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว มันก็แค่ความคิดพิเรนของผมที่ปาร์ตี้ปีใหม่กันดีกว่า ซื้อเตาที่แบบเท่ๆหน่อย เอ้ยมาปาร์ตี้ที่บ้านที่ราชบุรี เสร็จจากวันนั้นนะฮะ เตาไม่ได้ใช้แต่ผมก็ เอ๊ะ แล้วไอ้เตาหน้าตาอย่างนี้จริงๆมันใช้ทำอะไรวะอะไรเงี้ย
ซึ่งณวันนั้นเราใช้มันทำอะไร
ใช้แค่ย่างกุ้งเผาอะไรเงี้ยปลาเผาอะไรเงี้ยฮะ เริ่มไปศึกษาไปค้นดู เราก็ลองฝึกจากตรงนั้นน่ะไปเรื่อยๆว่าแบบผิดบ้างถูกบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็มีเพื่อนแวะเวียนมาเขาแบบเฮ้ยมันโอเคนะ
แต่เอียนมาก
มันก็ มัน <laughs> ใช่
เอียนมาก มันกินเนื้อแบบตลอดเลยอ่ะมันต้องทดลองอะค่ะ
ใช่ แรกๆก็สั่งเขียงครับ เขียงตลาดเนี่ย เนื้อที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยฮะ เจ๊เอาเนี่ยสี่โลห้าโลเนี่ยทั้งก้อนเขาก็แบบเฮ้ยตกใจเฮ้ยเอาไปทำไมวะเออผมเนี่ยจะเอาไปรมควันนี่เท่เลย เขาก็แบบเอาเอาเอาไปเถอะ
แต่แต่ขอแทรกว่าตอนพี่เอ็มแบบดูคลิปหัดทำเองอะไรอย่างเงี้ยแบบดูแต่อาหารดูทั้งวันจนเรารู้สึกว่าดูอะไรทั้งวันดูอันอื่นบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบดูทั้งวันจริงๆอ่ะ
อาทิตย์หนึ่งนี่เราทำแบบนี้กี่ก้อน
ประมาณ สองถึงสาม ครับ
อืม ซึ่งในวันนั้นคือเราเราคิดว่ามันจะเป็นแบรนด์จริงจังไหม
เราเริ่มคิดว่าเขาเริ่มจริงจังก็ตอนที่เริ่มมีคนแบบ pre-order อะค่ะ
แต่ก่อนนะฮะผมก็แบบเหมือนเสาร์อาทิตย์เรากลับบ้านที่ราชบุรีเพื่อไปทำสโมก เรามองว่ามันเป็นงานอดิเรกไปเฝ้าหน้าเตาไปนอนดูนู่นนี่คิดอะไรบ้างกินเบียร์บ้างอ่านหนังสือบ้างอะไรเงี้ยตอนแรกๆก็คือทำมาแล้วแบบให้ที่ออฟฟิศชิมฮะว่าแบบ
ให้เฉยๆเลย
ให้เฉยๆเลยแบบมากินกันเร็วเราลองกินพอเขาเขาเขาเริ่มเริ่มรู้แล้วเริ่มติดใจแล้วก็แบบเฮ้ยพี่เอาไหม
อ่า
อ่าผมจะได้แพ็คแพ็คมาแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนถ้าบอกว่าเนื้อรมควันที่อยู่ในตึกแถวเนี่ยแทบจะแบบไม่มีเลยนะในประเทศนี้เขาต้องอยู่ในลานโล่งๆหนักใจป่ะว่าแบบเราจะทำยังไงในตึกแถวห้องแค่นี้
หนักใจครับเพราะว่าแบบมันไม่มีตำราไหนบอกเลยว่าแบบคุณต้องใช้อะไร
เพราะส่วนมากเขาจะต้องเป็นบ้านเป็นอะไร
ใช่ใช่ใช่
โล่งๆอะนะ
ก็เลยแบบลองปรึกษาอ่าช่าง บางท่อครับเขาก็เลยแบบจัดระบบให้แต่ตอนแรกครับ เขาก็ดูดไปในท่อเลยตอนนั้นน่ะปัญหาคือการดูดไปในท่อมันคือการดูดความร้อนออกไปหมดเลยผมก็เลยอ่ะ เอาท่อเนี่ย
ถอยออกมาหน่อย
ถอยออกมาเพื่อจะดูดควันเข้าไป
ไม่งั้นนี่ควันขโมงอยู่เนี้ยนะ
โอ้โห น่าจะเป็นการปลิดชีพตัวเอง
ในชีวิตปกติก่อนจะมาขายอาหารเนี่ยทำอาชีพอะไรกันมาก่อน
เป็นเอ่อ Creative Social ค่ะ เป็น Art Di
ผมเป็นครีเอทีฟ เหมือนกันเป็น
<laughs>
Art Director เหมือนกันครับ
ซึ่งก็คือมีหน้าที่การงานที่อ่ะถ้าพูดตามตรงก็ดูดีมีรายได้ที่อยู่ดีกินดี
ก็มั่นคงนะฮะ
อ่ามั่นคงไม่ไม่ได้เดือดร้อน
ใช่
ค่ะ
เออทำไมถึงอยากมาเดือดร้อนกับเรื่องอาหาร
ความเดือดร้อนมันเริ่มจากช่วงโควิดอะครับ ในช่วงโควิดอะเราสองคนน่ะอยู่ในคอนโดมันก็มีสเปซแหละแต่ทุกคนแบบ มันเป็นลูปลูปที่แบบเราหนีมันไม่พ้นจริงๆอะฮะกว่าเราจะได้เป็นตัวเราอะต้องประมาณแบบสี่ทุ่มห้าทุ่มไปแล้วอะไรเงี้ยมันมีงานอยู่ตลอดเวลาแล้วมันมีประชุมอยู่ตลอดเวลาจะพูดว่าตอนโควิดทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่บ้านแล้วแบบเฮ้ยมันสบายที่เราจะคุยกันได้ง่ายอะไรเงี้ย เมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบผมแบบเฮ้ยมันมันไม่มีเวลาของตัวเองเลย
แต่สำหรับนี่รู้สึกว่าการที่เราได้ work from home อะค่ะ การทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมันมีความสุขอะเรารู้สึกว่ามันมันมีความสุขจังเลย ตื่นมาได้รดต้นไม้ก่อน เล่นกับแมวก่อน แล้วเราค่อยแบบนั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้ทำอะไรในสิ่งที่มันเป็นของเราหรือที่เราชอบ เราคงกำหนดมันได้นะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในทุกๆวันเนี่ย เรา plan อะไรไม่ได้เลยอะค่ะ อย่างเช่นเราทำงาน อยู่ดีก็ตามงานและเลิกงานแล้วก็ยังจะต้องมีงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเลยรู้สึกว่าแบบ ไม่ไหวแล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ
พอมันสะสมมาเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ
ผมรู้สึกว่าแบบเราไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่อ่ะอย่างน้อยเราได้ทำอ่ะ ทำทำก่อนแล้วก็ มันจะดีออกมาดีหรือออกมาแย่แต่อย่างน้อยเราลองได้ทำแหละ
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
อันนี้คือ grilled cheese ครับเราจะใส่ smoked brisket เข้าไปด้วยครับ
ข้างล่างเนี่ยไม่ใช่ผักกาดนะ นี่คือชีสสไลด์ล้วนๆ
ถ้าไม่ใส่เยอะเดี๋ยวแฟนจะบ่นเอา
นี่ <laughs> ร้านนี้ใครเป็นใหญ่
โอ้โห นั่นเจ้าของร้านครับผม <laughs> ผมเป็นแค่ พิทบอยครับเตาก็คือเตาเอามาจากคอนโดเนี่ยแหละครับ
โอ้ยดูควันดิ นี่คือเราเสิร์ฟทั้งชิ้นแบบนี้เลยป่ะ
ใช่ครับผม
โอ้นี่เสร็จแล้ว
ครับ
สีสันสวยงามทีนี้พอมาเป็นร้านจริงจังนะถึงตอนไหนที่แบบตัดสินใจแล้วว่า จะออกจากงานจริงๆ
ของอันก็คือตอนที่ออฟฟิศบอกว่า เลิก work from home แล้ว
อ่า
เราเลยตั้งเลย เดี๋ยวต้องรีบไปลาออกแล้ว <laughs> ต้องรีบออกแล้ว เดี๋ยวไม่ทันเพราะว่า ไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตที่ออฟฟิศแล้วสำหรับสำหรับอันนะคะ เออคือคือไม่อยากไม่อยากเดินทาง ไม่อยากเจอแบบ ผู้คนนู่นนี่นั่นแล้วอีกอย่างก็คือติดแมวด้วย
<laughs> อืม อืมมันนุ่มมาก
เราอยากให้ข้างนอกข้างนอกแบบเป็นรสสัมผัสมันเหมือนกรอบๆนิดๆนะคะแล้วสัมผัสกับความนุ่มไปกับเนื้อสโมกของเราประมาณนั้นอะ
โหแต่ดีมากอ่ะ ได้กินตอนเช้าๆนะ
ตื่นเต้น
<laughs> ใจเต้นตุบๆ
ทำทำออกกล้องนะ
อืม เนื้อละลายหอมเช้าๆนะได้สักอันนะโอ้โหสุดยอดไม่ได้ดิเปิดบ่าย <laughs> เช้าไม่ได้เร็วสุดบ่ายสองผมเชื่อว่าเงินเดือนสองคนรวมกันนี่ก็หลักแสนอยู่นะถูกไหมเออแล้วพอมันออกปุ๊บมันหายไปเลยตอนนั้นเราเราดีไซน์หรือคิดชีวิตยังไงอันนี้มันไม่คิดไม่ได้แล้วนะถูกไหม
ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนเดิมเอาจริงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยใจเรามันไม่อยู่ตรงนี้แล้วอะ
แล้วมันไปอยู่ไหนตอนนั้น
มันอยู่ที่เตา <laughs> มันอยู่ที่เตามันอยู่ที่ไม้มันอยู่ที่ไฟอะไรอย่างเงี้ย
มันคิดแต่ตรงนั้นอย่างเดียวแล้ว
ใช่ใช่ใช่
Remember jumping off the bridge on the west side. What a time, what a time to be alive.
ไอ้ตอนที่เราแบบรู้สึกว่าเราเราทำร้านด้วยเราทำงานด้วยเรารู้สึกว่ามันยังครึ่งครึ่งกลางๆอะแล้วร้านอาหารอะ มันคือแบบ เราเป็นตั้งแต่ต้นจนจบอะค่ะเราไม่มีลูกจ้างไม่มีอะไรเลยอะดังนั้นอะการที่เรายังทำงานประจำอยู่แล้วบางทีลูกค้าเข้ามานู่นนี่นั่นอะ เรารู้สึกว่า first impression มันจะไม่ดีอะค่ะเราเลยรู้สึกว่าแบบเราต้องออกมาดูแลเขาจริงๆแล้วอะดูแลร้านด้วยดูแลลูกค้าจริงๆแล้วสักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมั่นใจมากว่ายังไงก็รอดเราเชื่อมั่นกับร้านเราอะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นของเราทั้งสองคนเลยอะเราเราทำทุกอย่างเลยแม้แต่ตอนเปิดร้านทาสีโต๊ะเก้าอี้ทาสีร้านทำความสะอาดห้องน้ำเราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราตั้งใจขนาดนี้แล้วอะทำไมมันจะไม่ดีวะมันต้องดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าคนที่มากินมาที่ร้านอะไรเงี้ยเราจะถามเสมอว่าอาหารเป็นยังไงบ้างคะมีตรงไหนที่ต้องปรับปรุงต้องแก้ไหมอะไรใดๆเราเราฟังตลอดเลยค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาหารเราดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะเรารู้สึกว่าคอมเมนต์จากลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยดีดีมากๆทำให้เรารู้สึกว่าเพราะเขาก็ทำให้ร้านเราอยู่ได้อะค่ะ
Grab the keys to the locks of our dreams. Flooded by what it could be.
ร้านของเราร้านเนี้ยมันมันสำคัญกับเรายังไงโอเคมันอาจจะเปิดมายังไม่ได้นานมากแค่หกเดือนอะไรเงี้ย
จริงๆมันคือชีวิตทั้งหมดของเราตอนนี้นะฮะ คือก็ ผมก็พูดเล่นๆน่ะว่าแบบ เนี่ยถ้าไม่ทำไอ้เนี่ย เราก็ไม่มีอะไรทำแล้วมันคืออาชีพสุดท้ายของเรา
พี่เอ็มเคยบอกว่าแบบมันเป็นอาชีพเดียวของเราแล้วแล้วเราจะไปทำอะไรวะตอนเนี้ย
เราคิดขนาดนั้นเลยเหรอ ว่ามันคืออาชีพสุดท้ายของเราแล้ว
คือคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าแบบ การทำร้านอาหารมันต้องเริ่มจากแบบ step ยังไงอะไรเงี้ยแต่เราเริ่มเริ่มมาด้วยแบบโดยโดยคนไม่รู้ฮะ
อืม
เรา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 มาตรง ตรงนี้ได้ <laughs> โอ้โห
มือมือเขานี่ว่าเป็นรอยมีดรอยแบบฐาน ถึงบอกว่าแบบไม่เนาะอยากให้ร้านมันสนุกเพราะว่าแบบนะเออ
เข้าใจเข้าใจได้
แอบหลงเลย
มันมันมันก็เลยเป็นหนึ่งสิ่งที่แบบสำคัญกับเรามากๆ
ใช่
ผมอยากให้มันเป็นอาชีพจริงๆของผมอะไรเงี้ย ที่มันยืนได้ เลี้ยงเลี้ยงเราเลี้ยงครอบครัว แล้วก็แมวอีกห้าตัว <laughs> เราเราไม่ได้อยากเป็นแบบ โอ้โห number one ของ เนื้อ smoke ร้านรมควันผมไม่ได้อยากจะเป็นตรงนั้นอยากแค่ คนที่อยากทานอาหารแล้วมันสนุก ในอาหารประเภทนี้นึกถึงเราอะไรเงี้ย
อืม ในฐานะที่พี่ๆทั้งสองคนทำงานอาร์ตมาตลอดอย่างเงี้ย คิดว่าในแง่ของการทำอาหารเนี่ยมันแตกต่างจากอาร์ตแบบรูปแบบอื่นที่เราเคยทำมายังไง
ผมถือว่าอาหารเนี่ยก็คือศิลปะอันหนึ่งเลยฮะเป็น art อันหนึ่งเลยมันเป็น art ที่ ที่มันเริ่มจากตัวเราเริ่มจากประสบการณ์ถ่ายทอดมันออกไปพอมันมีหลายคนเข้าใจมัน happy กับมันก็ถือว่าแบบเหมือนเป็น แรงผลักดันให้เราทำต่ออะไรเงี้ยฮะ
เพราะว่าคนที่มากินนะคะเขาต้องการเสพความสุข หลายๆอย่างจากตรงเนี้ยไม่ใช่แบบแค่ความอร่อย
ว้าว เฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเมนูที่เกิดจากการที่เราทำเนื้อ smoke ผิดพลาดมาเยอะแล้วเราหา วิธีอื่นในการปรุงมันแปรรูป
แปรรูป
ในอดีตซึ่งอันนี้ไม่ได้ผิดพลาดแล้วนะ
ในอดีตไม่ใช่ผิดพลาดนะอันนี้
ไม่แล้วค่ะ
เออ
คือ perfect แล้วเราเอามาทำฮะอ่าจานนี้เป็น ลาบเนื้อ smoke ฮะ
โอ้ เฮ้ยอันนี้คือไม่เคยไม่เคยเจอในร้านเนื้อ smoke ร้านไหนมาก่อนเลยนะคือที่อื่นที่เขาก็แบบสายอเมริกันเท็กซัสเต็มที่ไปเลยนะแต่อันนี้คือไทยเลยนะ
แล้วไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเขียวหวาน
นี่ขนมจีนเขามีดอกมงดอกไม้ตกแต่งมานะตามคอนเซปต์อยากให้อาหารสนุกใช่ไหม
ใช
ใช่ครับผม
่
นี่ โอ้ย ไปเลยดีกว่าบิดชิมครีมจุ่มนมลุย อืม ลาบรสชาติดีมาก รสชาติมันมีความแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสถึงเครื่องมากๆไม่น้อยหน้าร้านส้มตำเลยแล้วก็กินคู่กับ ตัวข้าวตังใช่ไหม กรอบๆได้ texture ใหม่ๆ และสุดท้ายกลิ่นเนื้อ smoke นะ มาตอนหลัง แล้วเหมือนเดิมเนื้อที่คือละลายในปากได้เลยคือไม่ไม่ต้องมีฟันก็กินได้นี่เลยแน่นๆโอ้ย หืมหอมมาก ขนมจีนแกงเขียวหวานเนื้อ อืม โหอร่อยอ่ะ อร่อยมาก คือเครื่องแกงเขาอะรสชาติคือแบบถึงเครื่องมาก คือใครไม่กินเผ็ดนี่คืออันนี้คือเผ็ดเลยนะแต่ว่าพอเจอกับตัวเนื้อเขาอะ กลิ่นเนื้อมันก็ยังสู้กลิ่นของเครื่องแกงได้แล้วก็แบบยังหอมละมุน เหมือนเดิมนุ่มเหมือนเดิมเป็นการยกระดับเมนูไทยๆที่แบบเอาเนื้อสโมกมาเล่นซึ่งเออน่าสนใจนะ ว้าว โอ้ย ว้าว ว้าว โอ้ นี่พร้อมแล้วนี่เลยให้ทั้งชิ้นเลยนะ
เอาทั้งชิ้นเลยพี่
ไปหนึ่ง สองสาม อืม หอม นุ่ม ละมุนขายยังไง
สองร้อยกรัมครับเราเริ่มต้นที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ
อืม
ก็คือสองร้อยกรัมก็คือชิ้นชิ้นเนี่ยครับ
เฮ้ยคือมันหนาแล้วคุ้มมากนะอยากให้เห็นตรงนี้นะนี่คือหนึ่งเซนอะความหนานะหนึ่งเซน ยาวประมาณเกือบไม้บรรทัดหนึ่งได้นะ คือเนื้อของเขาเนี่ย นี่ต้องมี smoke ring ใช่ไหมเขาเรียก smoke ring ใช่ไหม
ใช่ครับ smoke ring
smoke ring นี่ชัดเจน คือ bark ข้างนอกที่เขาโรยไปผงเยอะๆเนี่ยเฮ้ยแต่ที่เนี้ยคือของเขามันไม่ได้แบบหนาจนแบบเค็มหรือเลี่ยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบมันพอดีมากๆคือกินเฉยๆก็ได้ หรือกินกับเครื่องดื่มก็ดีที่นี่เครื่องดื่มเขาดีมากนะ
อันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวสูตรของ TUMU โดยเฉพาะครับ
จริงๆราคามันเท่ากับประมาณสเต็กชิ้นหนึ่งได้เลยเนาะแต่นี่คือเขารมควันเป็นสิบชั่วโมงพักอีกสิบชั่วโมงอืม
ใช่ครับ
ว้าว โอ้ my god อะไรมันจะดีกว่านี้ แล้วในแอป Delivery มีอะไรบ้างพี่
ใน Delivery ก็จะมี brisket มี pork rib มีลิ้น มี chicken wing ครับ สั่งก็คือใน ไลน์ แมน เลยครับ แล้วก็ใน Robinhood ครับผม
อ่า
ฝาก TUMU Smoke Haus ไว้ในอ้อมใจทุกคน
นี่ นอกจากเนื้อดีเพลงดีร้านดีและ ดีหมดเลยทุกอย่าง วันนี้ขอบคุณทั้งพี่เอ็มและพี่อันอยู่ข้างหลังด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณคะ
อ่าแอบยืนให้กำลังใจอยู่เอ่อ พาแบบเรามาเห็นแบบ ในตึกแถวเล็กๆแบบนี้นะแต่ความฝันเขาไม่เล็กไงความฝันเขาใหญ่ใครอยู่ละแวกอารีปฏิพัฒน์ เรียนเชิญมาลองรับรับชมรับชิมกันได้ร้านนี้เปิดตั้งแต่บ่ายสองอ่าถึงกลางคืนใครมามื้อเย็นอยากจะกินดื่มกับเพื่อนแต่ร้านเขาเล็กนิดนึงอาจจะโทรถามนิดนึงว่าวันนี้ที่ว่างหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะ สนับสนุนร้านเล็กๆกันแล้วก็ให้เขาแบบ survive ความฝันของเขาต่อไปส่วน อี พี อาทิตย์หน้าจะเป็นไรรอติดตามชมกันวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ช็อตปิด สุดยอด